สวัสดีค่ะอาจารย์แม่นะคะ วันนี้เรามาดื่มกาแฟกันแม่มดคอฟฟี่สูตรเจพลัสสารสกัดจากสมุนไพรทั้งหมด 22 ชนิดด้วยกัน ไม่มีน้ำตาล เราใช้ถั่วเหลืองแทนครีมเทียม เราได้สัญลักษณ์ Vegan Food ซึ่งแปลว่าเจเคร่ง มีมาตรฐานระดับโลก นั่นคือ FDA ของสหรัฐอเมริกามีฮาลาลนี่สารสกัดทั้งหมด 22 ชนิดที่มีอยู่ใน 1 ซอง มีสีราชาสมุนไพรจีนเขาเป็นยาอายุวัฒนะเลย เห็ดหลินจือ แปะก๊วย ถั่งเช่า เก๋ากี้ช่วยเรื่องอะไรบ้าง ระบบหลอดเลือด ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดัน ช่วยสร้างภูมิต้านทานและต้านมะเร็งด้วยนะ คอลลาเจนที่เราได้มาเป็นสารสกัดที่ได้มาจากผนังเซลล์ของรากแครอทเกาหลีใต้ ช่วยเรื่องผิวพรรณโดยเฉพาะ ผิวนุ่มชุ่มชื่น ลดริ้วรอย ดูดซึมได้ง่ายกว่าคอลลาเจนที่ได้จากพืช 3-4 เท่า ยิ่งดื่มกาแฟนะ ผิวยิ่งสวยยิ่งใส แล้วก็มีวิตามินซีจากเชอร์รี่ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นซึ่งช่วยชะลอวัยไปอีก ลดน้ำหนักได้ไหม ในแม่มดคอฟฟี่อ่ะแต่จะไม่มีน้ำตาลแล้วนะยังมีสารสกัดจากส้มแขก ซึ่งช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของไขมันเก่าบล็อกการดูดซึมไขมันใหม่ที่จะเข้าไป มีสารสกัดจากถั่วขาว มีสารสกัดจากกระบองเพชร และมีไฟเบอร์อินูลิน ซึ่งส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยเขาช่วยดีท็อกบล็อก มี L-Carnitine นะ กระตุ้นการ burn กระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน L-arginine ไลโคปีนต้านมะเร็ง แล้วก็ชะลอความเสื่อมของเซลล์ มีปัญหาเรื่องสายตาใช่ไหม ลูทีน เบต้าแคโรทีน แปะก๊วยช่วยได้ ต้อกระจกหรือต้อที่เกิดจากโรคเบาหวาน ก็ช่วยได้นะ เป็นเบาหวานต้องคุมน้ำตาลแล้วก็ต้องคุมน้ำหนักด้วย โครเมียมพิโคลิเนตใช้ดีมากเลยในคนที่เป็นเบาหวาน มีแคลเซียมที่ช่วยบำรุงกระดูก แล้วก็มีวิตามิน B12 ที่ช่วยบำรุงสมอง แล้วก็บำรุงปลายประสาท วิตามินซีจากอะเทล่าเชอร์รี่ แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ก็ช่วยเรื่องทำให้หลอดเลือดแข็งแรง และอาการปวดจากเส้นเลือดขอดหาย ด้วยสารสกัดทั้งหมด 22 ชนิดที่รวมอยู่ในกล่องนี้ระบบภูมิต้านทานดีขึ้น ภูมิแพ้ก็ดีขึ้น คนที่มีปัญหาเรื่องไซนัสอักเสบ อาการก็ดีขึ้นด้วยบำรุงกระดูกจากแคลเซียม ระบบหลอดเลือดดี ระบบไหลเวียนเลือดดี ความจำดี ป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์หรือหลงหลงลืมลืมในผู้สูงอายุ ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย ช่วยเรื่องโรคไต แล้วก็บำรุงตับ โดยเฉพาะถั่งเช่าสีทอง ซึ่งมีสารสกัดที่ในปริมาณที่ออกฤทธิ์สูงกว่าถั่งเช่าทิเบต ใช้ซูคราโลสแทนน้ำตาล และก็1ซองมี 70 แคลอรี่ใครที่ต้องการดื่มเพื่อคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักทำให้ดื่ม 1 ซองก่อนอาหารมื้อเช้า และก่อนอาหารมื้อกลางวัน ดื่มกาแฟให้ได้สุขภาพต้องแม่มดคอฟฟี่ สนใจติดต่อแม่มดออนไลน์ที่แชร์คลิปนี้ได้เลย